สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง VihanTaweesak ที่เคารพ ในวาระดิถีวันขึ้นปีใหม่นี้ กระผมขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย ที่ติดตามรับชมในช่องนี้ จงเจริญในบุญเพิ่มพูนด้วยอริยทรัพย์ มีความสุขร่มเย็น ดั่งห้วงน้ำที่เต็มด้วยน้ำย่อมไหลไปสู่สมุทรสาครให้เต็มฉันใด ทานที่ท่านได้ให้ไว้แล้วในโลกใบนี้ จงสำเร็จแก่ผู้ที่ติดตามรับชมช่อง VihanTaweesak นี้ฉันนั้น ขอสิ่งที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนาตั้งใจไว้จงสำเร็จโดยพลันทันที ความดำริทั้งปวงของท่านจงเต็มบริบูรณ์เหมือนดวงจันทร์ในวันเพ็ญเหมือนแก้วมณีโชติ อันให้สำเร็จประโยชน์ทั้งปวง สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายจงผ่านพ้นไป ภัยจากโรคร้ายทั้งปวงจงหายไป อันตรายทั้งหลายอย่าได้มีแก่ท่าน ขอจงมีความสุขยืนนาน พรทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ จงเจริญแก่ท่านทั้งหลายผู้มีปกติกราบไหว้และเคารพต่อผู้ใหญ่เป็นนิจด้วยเทอญ